อาหารปลา ตื่นเช้ามามาให้อาหารปลา
น้าปูน้าปูบอกว่าจะไม่ลงเฟซอ่ะ
เอาก็ไม่ได้ลงไง
แต่หนูแต่หนูแอบดู ในโทรศัพท์น้าปูนะน้าปูลงเฟซ
นะปูไม่ได้ลงนะจานนุ่น
มาจากนี้
นี่ไงก็จะพานะจานมาดูปลาไงนะจานไม่เคยเห็นปลาน่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องเปิดไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
นี่
นะจานอยากดูปลาก็เลยจะพามาดูปลาตอนเช้าไง เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศ ศาลากลางน้ำ ฝนตกเมื่อคืน
รู้แล้ว
ถ้าให้โยนไปบื้นเดียว
แม่ฉันหยิบสลายมาให้ตาด้วย
ไหนสิ ไหนในบ่อเรามีปลาอะไรบ้าง
ไม่ตักทีเดียว
โอ้
ถ้าดูดิฉันตักทีเดียวหมดแล้ว
ปลาเยอะแยะเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่อยๆให้มันกิน
แม่ดูดิ แม่ดูดิตักทีเดียวหมดแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วเอาไว้เอาไว้วันหลัง
เอาไปจับ
อันนี้เอาไว้วันหลัง
อืม
เอาแม่
เด็กๆมาให้อาหารปลา
เอาไปปลูกต้นไม้ด้วยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปปลูกเดี๋ยวให้อาหารปลาเสร็จก่อน
เอาไปจับ
สองสหายมาให้อาหารปลาโอ้ปลาสีทองก็มี
ต้นปลา
มันนะ
ปลาทองปลาคาร์ฟ
ปลาทอง
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟอะไรล่ะ อะไร
ปลาคาร์ฟ
ใครเรียกปลาคาร์ฟ เรียกปลาคาร์ฟ อันนี้เป็นปลาอะไรปลา
ปลาคาร์ฟ
ปลาตะเพียนทองบ่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมมีปลาคาร์ฟแล้วไม่มีปลาขา
ไม่ใช่ปลาตะเพียนทอง
ไม่มีอาโปทำไมไม่มีปลาขาด้วยอ่ะ
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรเหรอ
ทำไมไม่มีปลาขาด้วยทำไมมีแต่ปลาคาร์ฟ
เอา
ฮานาปู
ปลาขาดเหรอก็ต้องเป็นตัวเมียตัว
ทำไมมีแต่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ไม่มีปลาขาบ้างเลย
ก็เรียกมันได้
ปลาพูดเพราะมาก
ปลาค่ะ
อืม ปลาค่ะ โอ้เห็นไหมเนี่ย
ที่เขียนอยู่ว่านั่ง
โอ้ปลานิลมีตัวใหญ่ๆละ เห็นไหมเมื่อวานพ่อมาจับปลาได้แต่ตัวเล็กๆไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ป้า
นี่บอกพ่อมาดูใหม่
น่าอัพเหรอ
เออ อัพมาดูปลา
ป้า กลับบ้านไปพาแววนี่หน่อยหาไม่เห็น
เอาอะไร
ฮะ
ของเล่น
หาไม่เห็นเหรอ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะ
ดูบรรยากาศ
หนาวมาก
สวนด็อกเตอร์
หนูหนาวมาก
หลังจากเมื่อคืนฝนตก
หนูหนาวหนูหนาว
อากาศเย็น
หนูหนาวแต่ละปูเย็น
หนาวอะไร โอ้ปลาตัวใหญ่
โยนไป
วันนี้อากาศดี
โยนไป โยนไป
ใครกระโดดลงไปจับปลาได้เนี่ย
โอเค
เอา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 
ก็น้ำปูพูดเองอ่ะ
เหมือนกับว่ากระโดดลงไปแล้วจับมันอยู่ในน้ำนะ
มันกลับไหม
มันกัดไม่ได้
ทำไม
ก็จับอยู่